หนึ่งสองสามไปไกลไกลไกล
นี่คือวิธีการขึ้นสายของ
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นเลื่อยสายเนาะครับ เพิ่นคนโบราณเพิ่นพากันเฮ็ด
อีกอีกไม่จะได้ใช้ได้สิ
คือการตึง เพื่อเอาเลื่อยเข้าไป
นิดนิดอีกนิดเดียว
หมื่น
อีกอีกเส้นหนึ่ง
โอ้ดิบ ดิบ
อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นอีกเส้น
ต้องใส่พลังแล้วครับเป็นคานงัดครับคานงัด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
เอาไหมไหม
อืมเขาบุรุษ
พอพอพอ
นี่พอสุดได้ละเพิ่นก็มาเคาะลงครับค่อยๆเคาะลงเห็นไหม
โอ้ตึงเลย
แต่มันตึงเนาะนะเนาะตึง
อืม ตึงไปเรื่อย
ตึงมากๆเลยเพื่อให้สายเอ่อ นี่ครับใบเลื่อยนี่ให้มันตึงให้มันเข้ารูปได้ซึ่งไม้ตัวนี้ก็ค้ำไว้ซื่อๆนี่ก็สิแน่นเองโดยอัตโนมัติครับ
ตามเครื่องบ่
พอดี
เข้าตาย
ตอนนี้ก็บ่ทันได้อันนี้ปานใดก็เลยต้อง เลาะด้านข้างเพื่อเคาะให้มันซ้ำกันครับ balance กันเพื่อครบข้างนี้ครับ
ว่าง
นี่ครับการขึ้นเลื่อยสายของคนโบราณก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นง่ายๆนะครับพอตึงสวมเข้าแล้วก็ต้องมาขัดเกลาก็จะทำให้มันได้องศา
อืม
ทั้งสองข้างให้สมดุลกัน
ทั้งหัวทั้งท้าย
เนี่ยฮะ